สวัสดีค่ะ น้องนักเรียนที่น่ารักทุกคน สาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งในคลิปนี้ เราจะเรียนรู้กันในเรื่อง การบวกจำนวนสองหลักกับหนึ่งหลัก ที่ผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยไม่มีการทด นำเสนอบทเรียนโดยคุณครูการสุดา จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถหาผลบวกจำนวนสองหลักกับหนึ่งหลักที่ผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยได้ถูกต้อง เข้าสู่บทเรียนในหนังสือเรียนหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หัวข้อที่ สิบสองจุดหนึ่ง การบวกจำนวนสองหลักกับหนึ่งหลักที่ผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยไม่มีการทด จากรูปภาพ เด็กๆไปซื้อกล้วยปิ้งนะคะ ขุนบอกว่าซื้อกล้วยปิ้ง ยี่สิบเอ็ด ลูก ต้นกล้าบอกว่าซื้อกล้วยปิ้ง สาม ลูก คุณครูจึงถามว่าซื้อกล้วยปิ้งทั้งหมดกี่ลูก ดังนั้นเราจะมาคิดวิเคราะห์โจทย์กันนะคะ นั่นก็คือ อยากรู้ว่าทั้งหมดซื้อเท่าไหร่ ก็เอาที่ขุนซื้อกับต้นกล้าซื้อมารวมกัน ก็คือ ยี่สิบเอ็ด รวมกับ สาม เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ว่า ยี่สิบเอ็ด บวก สาม เท่ากับ นะคะ นับต่อจาก ยี่สิบเอ็ด ทีละหนึ่ง นี่ นี่เป็นวิธีการคิดหาคำตอบนะคะ เราจะหาคำตอบจากประโยคสัญลักษณ์การบวก นับต่อจาก ยี่สิบเอ็ด ทีละหนึ่ง ไปสามครั้ง จะได้ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ดังนั้น ยี่สิบเอ็ด บวก สาม เท่ากับ ยี่สิบสี่ นี่คือการหาผลบวกโดยวิธีการนับต่อนะคะ ใช้วิธีการนับต่อ การนับต่อ เห็นไหมคะ มีจำสองจำนวน เราต้องนับต่อจากจำนวนที่มากคือ ยี่สิบเอ็ด นับทีละหนึ่งก็จะได้สามครั้ง ก็คือตัวที่เรานำมาบวกนะคะ ได้สามครั้ง จะได้ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ คำตอบก็คือจำนวนนับสุดท้ายใช่ไหมคะ ยี่สิบเอ็ด บวก สาม เท่ากับ ยี่สิบสี่ เราจะลองมาหาผลบวกกันนะคะ อันนี้จะอยู่ในหน้าหนังสือเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตามด้วยหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะคะ ต่อเนื่องกันนะคะ สามสิบหก บวก สอง ลองใช้วิธีการนับต่อนะคะ สามสิบหก นับต่อจาก สามสิบหก ไปทีละหนึ่ง สองครั้ง ต้องนับไปสองครั้งนะคะ สองครั้งก็คือตัวบวกเห็นไหมคะ สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด คำตอบนะคะ ข้อต่อไป ห้าสิบห้าบวกสี่ เราก็จะนับต่อจากจำนวนที่มากคือ ห้าสิบห้า นับไปกี่ครั้ง ก็นับไปสี่ครั้งใช่ไหมคะ นับไปทีละหนึ่ง สี่ครั้งนะคะ ยกมือขึ้นสี่นิ้ว นับนะคะ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า คำตอบที่ได้ก็คือ ห้าสิบเก้า ดูจากรูปภาพนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด อันนี้จะอธิบายโดยใช้ตารางสิบนะคะ ตารางสิบมาอธิบาย ห้าสิบบวกเจ็ด ก็มีตารางสิบอยู่ ห้า นะคะ ห้า ก็คือ ห้าสิบ เจ็ด ก็คือ เจ็ด หน่วย ตารางหน่วยอยู่ เจ็ด หน่วยนะคะ นั่นก็คือ ห้าสิบบวกเจ็ด เท่ากับ ห้าสิบเจ็ด ห้าบวกหกสิบ ใช้แท่งไม้นับเลขนะคะ ห้า ก็คือแท่งไม้อยู่ ห้า แท่งนะคะ หกสิบ นั่นก็คือแท่งไม้มัดรวมกัน หนึ่ง มัดมีสิบนะคะ มีสิบแท่งนะคะ หนึ่ง มัดมีสิบแท่ง หกสิบ ก็คือ หก มัด ดังนั้น ห้าบวกหกสิบ ก็จะเท่ากับ หกสิบห้า ลองมาหาผลบวกนะคะ สี่สิบบวกเก้า นั่นก็คือน้องจะต้องใช้แท่งไม้นับเลขนี่นะคะ แท่งไม้เนี่ยอยู่ สี่สิบ นั่นก็คือใช้ สี่ มัดนะคะ เก้า ก็ใช้แท่งไม้อยู่ เก้า แท่ง ผลบวกที่ได้ก็คือ สี่สิบเก้า หรือถ้านับต่อ นับต่อก็คือนับต่อจาก สี่สิบ ไป เก้า ครั้ง ถ้า เก้า ครั้งน้องยกมือ เก้า นิ้วนะคะ สี่สิบ แล้วนับต่อเลยนะคะ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า หกบวกเจ็ดสิบ ถ้าใช้แท่งไม้ เราก็จะใช้แท่งไม้ แท่งเล็กนี่นะคะ จำนวน หก แท่ง แล้ว เจ็ดสิบ ก็คือแท่งไม้มัดละ สิบ อยู่ เจ็ด มัด รวมกันก็จะได้ เจ็ดสิบหก ถ้าใช้วิธีการนับต่อ น้องก็ต้องนับต่อจาก เจ็ดสิบ อย่าลืมว่าต้องนับต่อจากจำนวนที่มาก ก็คือนับต่อจาก เจ็ดสิบ แล้วนับไปทีละหนึ่ง จำนวนกี่ครั้ง หก ครั้ง ยกมือขึ้น หก นิ้วค่ะ นับต่อจาก เจ็ดสิบ นะคะ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก ก็จะได้คำตอบคือ เจ็ดสิบหก นะคะ หาผลบวก ในหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า สามสิบสอง บวก เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ มีอีกวิธีหนึ่ง อันนี้อธิบายก่อนว่าใช้แท่งตารางสิบนะคะ ตารางสิบเมื่อมี สามสิบ สามสิบสอง ก็คือตารางสิบอยู่สามตารางนะคะ สอง สีเหลืองๆเห็นนะคะ เป็นตารางหน่วยอยู่สองหน่วย ส่วนเจ็ดก็ใช้แท่งตารางหน่วยอยู่เจ็ดนะคะ เจ็ดตารางหน่วย สังเกตเขาจะวงล้อมไว้ นี่คือตารางหน่วยรวมกัน นำตารางหน่วยมารวมกันนะคะ สองรวมกับเจ็ด ดังนั้นก็จะสักเข้าสู่วิธีการ ส่วนย่อยส่วนรวม ใช้ความสัมพันธ์ของส่วนย่อยและส่วนรวม นั่นก็คือจาก สามสิบ เราก็จะกระจายเป็นส่วนย่อยกับส่วนรวมนะคะ เราจะกระจายเป็นส่วนย่อยดังนี้คือ สามสิบ กับสอง ตาม ตาม ตามตารางสิบสีเหลืองเห็นไหมคะ สามสิบ กับสอง ดังนั้นขั้นที่หนึ่ง เราก็จะเอาตัวเลขที่อยู่ในหลักหน่วยนะคะ หน่วยนะคะ มารวมกัน ตรงนี้เราจะได้ สอง กับ เจ็ด มาบวกกันนะคะ สอง บวก เจ็ด เท่ากับ เก้า ส่วนขั้นที่สอง ก็จะนำจำนวนในหลักสิบ ในที่นี้ก็คือ สามสิบ นะคะ สามสิบ มาบวกกับ เก้า เก้า ก็คือในหลักหน่วยที่เราหาไว้แล้วนะคะ สามสิบ บวก เก้า เท่ากับ สามสิบเก้า สรุปดังนั้น สามสิบสอง บวก เจ็ด ก็เท่ากับ สามสิบเก้า ข้อต่อไปจะสังเกตว่าสลับกับข้อที่ผ่านมานะคะ เมื่อกี้ สามสิบสอง บวก เจ็ด อันนี้คือ เจ็ด บวก สามสิบสอง มาดูซิว่าคำตอบจะเท่ากันไหม ใช้วิธีการหาผลบวกโดยใช้ความสัมพันธ์ของส่วนย่อยและส่วนรวมนะคะ สามสิบสอง เราจะแยกออกมาเป็นส่วนย่อยนะคะ จาก สามสิบสอง ก็จะได้ สามสิบ กับ สอง ดังนั้นจำนวนที่เรามีอยู่ขณะนี้เราจะมีอยู่ สาม จำนวนคือ เจ็ด สามสิบ แล้วก็ สอง ขั้นที่หนึ่ง นำ เจ็ด บวก สอง ก็คือจำนวนที่เป็นหลักหน่วยนำมารวมกัน ได้เท่ากับ เก้า ขั้นที่สอง นำจำนวนในหลักสิบมาก็นั่นก็คือ สามสิบ นะคะ สามสิบ แล้วมาบวกกับจำนวนที่เป็นหลักหน่วยคือ เก้า สามสิบ บวก เก้า เท่ากับ สามสิบเก้า ดังนั้น เจ็ด บวก สามสิบสอง ก็จะเท่ากับ สามสิบเก้า ข้อสังเกต สามสิบสอง บวก เจ็ด และ เจ็ด บวก สามสิบสอง ได้ผลบวก สามสิบเก้า เท่ากัน จำนวนสองจำนวนบวกกันเมื่อสลับที่กันผลบวกยังคงเท่าเดิมนะคะ เหมือนเจ็ดบวกสามสิบสองกับสามสิบสองบวกเจ็ดสลับกันกับหน้ากับหลัง แต่ผลบวกเท่ากันก็คือสามสิบเก้านั่นก็คือจำนวนสองจำนวนบวกกัน เมื่อสลับที่กันผลบวกยังคงเท่าเดิม หาผลบวกแต่ละคู่เท่ากันหรือไม่ ดูนะคะ เจ็ดสิบสามบวกห้า นับเพิ่มสิคะ เจ็ดสิบสาม อ่า นับต่อไปเลยนะคะ ยกมือห้านิ้ว เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด ก็จะได้คำตอบเท่ากับ เจ็ดสิบแปด นะคะ มาดูข้อนี้ ห้าบวกเจ็ดสิบสาม นะคะ เรานับเพิ่มหรือนับต่อนะคะ เจ็ดสิบสาม เริ่มที่ เจ็ดสิบสาม ยกมือห้านิ้วนะคะ นับไปห้าครั้งก็คือ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด จะเห็นว่าคำตอบทั้งสองข้อเท่ากัน นั่นก็คือจำนวนสองจำนวนนี้มันสลับที่กันนะคะ มาดูจำนวน แปดสิบสอง บวกหก ได้เท่าไหร่เอ่ย กับ หก บวก แปดสิบสอง นะคะ เราจะนับต่อจากจำนวนที่มากนั่นคือต่อจาก แปดสิบสอง นับไปหกครั้งนะคะ แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด หกบวกแปดสิบสอง เราก็จะนับต่อเหมือนกันจาก แปดสิบสอง นะคะ แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด เห็นไหมคะ จำนวนสองจำนวนที่บวกกัน และสลับที่กันผลบวกก็จะเท่ากันนะคะ แบบฝึกหัดหน้า เก้าสิบสาม นะคะ การบวกจำนวนสองหลักกับหนึ่งหลักที่ผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยไม่มีการทด หาผลบวกตัวอย่าง ยี่สิบหก บวกสอง นะคะ นับต่อจาก ยี่สิบหก นะคะ อย่าลืมจำนวนที่มากคือ ยี่สิบหก นับต่อจาก ยี่สิบหก ทีละหนึ่งไปกี่ครั้ง ก็ดูตัวบวกมันมีสองใช่ไหมคะ ก็คือสองครั้ง นั่นก็คือ ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ดังนั้น ยี่สิบหก บวกสอง เท่ากับ ยี่สิบแปด นะคะ จะสังเกต จำนวนที่นับเป็นจำนวนสุดท้ายคือคำตอบนะคะ มาดูข้อนี้ ห้าสิบห้าบวกสาม เท่ากับเท่าไหร่ นับต่อจาก จากอะไรเอ่ย มากก็คือ ห้าสิบห้า นะคะ ทีละหนึ่งไปกี่ครั้งก็คือตัวบวกเห็นไหมคะ สาม นะคะ สามครั้ง ก็จะได้ ห้าสิบห้า ยกมือสามค่ะ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด เห็นไหมคะ จากต่อจาก ห้าสิบห้า ก็เป็น ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ ห้าสิบแปด สามครั้ง คำตอบก็คือ ห้าสิบห้าบวกสาม เท่ากับ ห้าสิบแปด ข้อต่อไป หกสิบสี่บวกห้า เท่ากับเท่าไหร่ นับต่อจากอะไรเอ่ย สองจำนวนนี้นั่นก็คือ นับต่อจาก หกสิบสี่ นะคะ ทีละหนึ่งไป ไปกี่ครั้งก็คือ ดูตัวเลขนะคะ ตัวบวกคือ ห้า นะคะ ก็ไป ห้า ครั้ง ก็จะได้ จาก หกสิบสี่ ก็เป็น หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เห็นไหมคะ ไป ห้า ครั้งนะคะ ดังนั้น หกสิบสี่ บวกห้า ก็คือจำนวนสุดท้ายนะคะ คือ หกสิบเก้า เจ็ดสิบสาม บวกสี่ นับต่อนะคะ เจ็ดสิบสาม นับต่อไป สี่ ครั้ง เจ็ดสิบสาม แล้วก็ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด คำตอบก็คือ เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นจำนวนสุดท้ายที่เรานับ เก้าสิบ บวกสอง นับไปสองครั้งนะคะ จาก เก้าสิบ เป็น เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง คำตอบก็คือ หกสิบเอ็ด บวกหนึ่ง ก็คือนับต่อไปหนึ่งครั้ง จาก หกสิบหก ก็เป็น หกสิบเจ็ด นะคะ สี่สิบสาม บวกสาม นับต่อไปสามครั้ง สี่สิบสาม แล้วก็ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก ข้อสอง หาผลบวก ในที่นี้สังเกตตัวอย่างนะคะ สามสิบสอง บวกห้า เท่ากับเท่าไหร่ ใช้ความสัมพันธ์ของส่วนย่อยและส่วนรวมนั่นคือ สามจุดสอง แยกส่วนย่อยนะคะ เป็น สามสิบ กับสอง สาม ในหลักสิบ สามสิบ สอง หน่วยนะคะ ขั้นที่หนึ่ง นำจำนวนในหลักหน่วยมาบวกกัน นั่นก็คือ สอง กับห้า หรือว่า ห้า กับสอง นี้นะคะ บวกกันได้ เจ็ด ขั้นที่สอง นำจำนวนในหลักสิบ ก็คือ สามสิบ มา บวกกับหลักหน่วย คือ เจ็ด นะคะ คือข้างบน เอาจากข้างบนมา สามสิบ บวกเจ็ด ก็คือ สามสิบเจ็ด ดังนั้น สามสิบสอง บวกห้า คำตอบก็คือ สามสิบเจ็ด สี่สิบสามบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่ แยกความสัมพันธ์นะคะ จากส่วนรวมเป็นส่วนย่อย สี่สิบสามก็จะได้เท่ากับ สี่สิบ กับสามนะคะ ขั้นที่หนึ่ง นำจำนวนในหลักหน่วยมาบวกกัน นั่นก็คือ สามกับสี่ หรือว่า สี่กับสาม ก็ได้นะคะ เท่ากับเจ็ดนะคะ ขั้นที่สอง นำจำนวนในหลักสิบก็คือ สี่สิบ มา และมาบวกกับเจ็ดที่เราหาได้เมื่อกี้นะคะ หลักสิบบวกกับหลักหน่วย ก็จะได้คำตอบเท่ากับ สี่สิบเจ็ด ดังนั้น สี่สิบสามบวกสี่ ก็จะเท่ากับ สี่สิบเจ็ด นะคะ ข้อต่อไป เจ็ดบวกสี่สิบเอ็ด แยกความสัมพันธ์เลยนะคะ จากส่วนรวมให้เป็นส่วนย่อย นั่นก็คือ สี่สิบ บวกหนึ่ง ใช่ไหมคะ สี่สิบ กับหนึ่งนะคะ แล้วนำจำนวนขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่ง นำจำนวนในหลักหน่วยมาบวกกันค่ะ นั่นก็คือ เจ็ดบวกหนึ่ง นะคะ นี่ค่ะนะคะ หลักหน่วย อันนี้ก็หลักหน่วย เป็นเท่ากับแปด ขั้นที่สอง นำจำนวนในหลักสิบมาเลยค่ะ สี่สิบ นะคะ บวกกับแปด แปด จากข้างบนนะคะ คือหลักหน่วยนะคะ ได้เท่ากับ สี่สิบแปด นะคะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ เจ็ดบวกสี่สิบเอ็ด นั่นก็คือ สี่สิบแปด ต่อไปนะคะ ข้อที่สาม บอกว่าโยงเส้นจับคู่ ตรงนี้เราน่าจะใช้วิธีการนับต่อจะง่ายกว่านะคะ สามสิบแปดบวกหนึ่ง ดูข้อหนึ่งเลยค่ะ สามสิบเอ็ดบวกหนึ่ง นับต่อเลยค่ะ สามสิบแปด แล้วก็ สามสิบเก้า ครั้งเดียวนะคะ เป็น สามสิบเก้า หาคำตอบเลยค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ สามสิบเก้า ต่อไป สามบวกสี่สิบห้า ก็นับต่อจากจำนวนที่มากคือ สี่สิบห้า ใช่ไหม นับต่อไปกี่ครั้ง สามครั้ง ยกมือสามนิ้วค่ะ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้นะคะ ห้าสิบหก บวกสอง นับต่อจาก ห้าสิบหก ไปสองครั้ง ห้าสิบหก แล้วก็ ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ ห้าสิบแปด อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ข้างบนนะคะ สามสิบหก บวกสอง สามสิบหก นับไปสองครั้งนะคะ สามสิบเจ็ด แล้วก็ สามสิบแปด อยู่ไหนเอ่ย อยู่ข้างล่างนะคะ ต่อไป แปด บวก เก้าสิบเอ็ด ก็นับต่อจาก เก้าสิบเอ็ด ไปแปดครั้งนะคะ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด แล้วก็ เก้ สิบเก้า คำตอบก็คือ เก้าสิบเก้า นะคะ คือข้อนี้ ต่อไป แปดสิบสอง บวก เจ็ด นับต่อจาก แปดสิบสอง ไป เจ็ด ครั้งนะคะ แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า นะคะ ก็คือนี่ ได้คำตอบดังนี้ ต่อไปเป็นภาระงาน อยู่ในหนังสือเรียนหน้า หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ให้นักเรียนทำแบบตรวจสอบความเข้าใจ เพื่อเป็นการตรวจสอบตัวเองว่าที่ผ่านมาที่เรียนมา นักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ให้หาคำตอบนะคะ ห้า ข้อ ขอให้ทำด้วยตัวเองนะคะ ถ้าเสร็จแล้วก็อาจจะให้ผู้ปกครองลองตรวจเช็คคำตอบให้นักเรียนนะคะ ถ้าน้องๆถูกหมดนี่แสดงว่าน้องนักเรียนมีความเข้าใจดีเยี่ยมนะคะ สรุปบทเรียนค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ การหาผลบวกของจำนวนสองหลักกับจำนวนหนึ่งหลัก อาจใช้การนับต่อ หรือใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม นั่นก็คือถ้าน้องจะหาคำตอบในการบวกจำนวนสองหลักกับจำนวนหนึ่งหลัก เราจะใช้ได้สองวิธีคือใช้วิธีการนับต่อ หรือใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมในการหาคำตอบ สำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ